Humane สตาร์ทอัพดังแห่งซานฟรานซิสโกสหรัฐเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ที่หลายคนเชื่อว่าจะเข้ามาเป็นตัวเปลี่ยนเกมส์และทำให้คุณบอกลาสมาร์ทโฟนของคุณได้ในที่สุด โดย AI pin หรือเข็มกลัดอัจฉริยะที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมกระทัดรัด และมีน้ำหนักเบา คือตัวเครื่องหนักเพียง 34 กรัม และแบตเตอรี่หนักเพียง 20 กรัม มันจะประมวลผลผ่านชิปทรงพลัง Snapdragon โดยผู้ใช้เพียงสั่งงานผ่านคำสั่งเสียง ผ่านภาพและปลายนิ้วสัมผัส ขุมพลัง Generative AI จาก OpenAI จะช่วยให้อุปกรณ์พกพาตัวนี้ทำงานได้ไม่ต่างจากสมาร์ทโฟน หรือสร้างประสบการณ์ที่เหนือกว่า เช่นใช้ ประมวลผล
Isn't life about what we experience,
ปริมาณสารอาหารในเมนู ตรงหน้า
what we smell,
Can I eat this?
Yes, dragon fruits are low in sugar.
เป็นล่ามแปลภาษา
what we hear,
Hey, what should I get here? 我在这里该点什么呢？
เป็นกล้องความละเอียด 13 ล้านพิกเซล
what we see,
บันทึกได้ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ
Capture this.
and what we feel?
เป็นแผนที่อัจฉริยะ
What if we build more memories?
What are some fun things to do nearby?
เป็นวงดนตรี
Share more moments?
Can we play songs from the last time we were here?
What would happen if we rediscover our senses?
เป็นนักพยากรณ์อากาศ เป็นเสมือนผู้ช่วยที่ไปกับคุณทุก
What if devices weren't the experience?
ที่
Catch me up.
Lucy called and your flight is at 7 a.m.
Tell Lucy I'm on my way.
What if life was?
AI pin.
AI Pin ใช้เทคโนโลยี Laser Ink Display หน้าจอจึงไม่มีความหมายอีกต่อไป เพราะจุดเด่นของมันแสดงผลเป็นข้อความและภาพลงบนฝ่ามือของผู้ใช้ ไม่ต้องจับคู่สมาร์ทโฟน ไม่ต้องทำงานผ่านแอปพลิเคชัน AI Pin จึงเป็นเสมือนเทคโนโลยีใหม่ ที่จะช่วยปลดล็อกคุณจากโลกสมาร์ทโฟนแบบเดิมๆ สำหรับ Humane เป็นสตาร์ทอัพอายุเพียง 5 ปี ที่ก่อตั้งโดยเหล่าอดีตพนักงานของ Apple เมื่อเร็วๆนี้พวกเขาสามารถระดมทุนได้มากถึง 250 ล้านเหรียญ หลังประกาศจะสร้างอุปกรณ์ที่จะช่วยให้ผู้คนนำ AI ติดตัวไปได้ทุกที่ สำหรับ AI Pin เปิดตัวในสหรัฐไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และเตรียมจะเปิดให้พรีออเดอร์กันกลางเดือนนี้ ที่สนนราคา 699 เหรียญ หรือราว 25,000 บาท โดยลูกค้าจะต้องเสียค่าสมาชิกลงทะเบียนใช้ AI อีกเดือนละ 24 เหรียญสหรัฐ และยังคงจำกัดการให้บริการในโครงข่าย T-Mobile โดยตัวเครื่องมีกำหนดจะจำหน่ายถึงมือลูกค้าภายในต้นปีหน้า